เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา หก รอบในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธนาคารแห่งประเทศไทยได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชนิดราคา หนึ่งร้อย บาท เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสแลกธนบัตรไว้เป็นที่ระลึกธนบัตรที่ระลึกนี้ได้รับการออกแบบเป็นแนวตั้งเพื่อให้พระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีความโดดเด่นงดงามและมีความพิเศษแตกต่างจากธนบัตรหมุนเวียนทั่วไปโดยได้จัดพิมพ์ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงบนวัสดุโพลิเมอร์เพื่อให้มีความทนทานรวมทั้งมีลักษณะต่อต้านการปลอมแปลงอย่างครบถ้วนธนบัตรที่ระลึกชนิดราคา หนึ่งร้อย บาทนี้เป็นธนบัตรที่ใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายโดยจัดพิมพ์จำนวนทั้งสิ้น สิบ ล้านฉบับและจ่ายแลกในราคาฉบับละ หนึ่งร้อย บาทนอกจากนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยได้จัดนิทรรศการธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับธนบัตรที่ระลึกและเล่าเรื่องราวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับธนบัตรไทยผมขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยร่วมชื่นชมพระบารมีที่ถ่ายทอดผ่านธนบัตรไทยในงานนิทรรศการโดยสามารถเข้าชมได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทย